แม่เก็บมะขามให้กินก่อนนะ
มาก มะขามภาษาเขมรแปลว่า เอ้ย คืออะไรเหรอ
มะขามภาษาเขมร อำปึล
อ๋อ ปรึ้น
มะขามอำปึล
มะขามอำปรึ้น
อำปึลจู
อำปรึ้นจู
จะพูดได้ไหมเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวแม่เก็บมะขามให้ก่อน
โอเค
เก็บมะขามไปแบมปึล
แบมปรึ้น
เออโอ้ย แบมปึลเอ้ย ให้กินเดี๋ยวนะ อืม จูมิดเปรี้ยวมาก มันปืน จูมิดเลย
อื้อหือน้ำลายไหล
อืม อืม จูมิดแปลว่าเปรี้ยวมากเก็บอีกก่อน ได้มะขามไปกินละ ได้มะขามไปกินละ ไป กัน